ออกพรรษานี่ก็น่าจะ ได้เห็นแผ่นพื้นเห็นแผ่นพื้น ปูบางส่วน ใครที่ได้ร่วมบุญ แผ่นพื้นเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพกอง ก็จะได้ จารึกชื่อไว้ เป็นอนุสรณ์ เมื่อเลยหน้าฝนไปก็จะถึงฤดูกาล ออกพรรษา ก็แจ้งข่าว บุญกับพวกเราท่านทั้งหลายวันออกพรรษาวันที่30วันที่29วันออกพรรษา ส่วนวันที่30ก็เป็นวันทอดกฐิน ถ้าเรา <coughs> พร้อม หรือว่า ตั้งใจทำบุญกฐินก็คือได้ สะสมนะสะสม อาจจะเป็น ปัจจัยไม่มากนะ เหมือนกับ เชื่อมบุญกฐินไว้ คือบุญกฐินนี่ เราทำวันนี้หรือทำตั้งแต่วันเข้าพรรษา เหมือนกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพาทำ เวลาอธิษฐานเข้าพรรษา เสร็จปั๊บท่านก็ประกาศ กองบุญกฐินกองแรก ลูกๆก็จะไป ร่วมบุญกฐินกับหลวงพ่อท่านกองแรกก็คือวันเข้าพรรษา เมื่อก่อนก็ไม่เข้าใจหลวงพ่อทำบุญตั้งแต่วันเข้าพรรษาวันแรก ก็คือบุญกฐิน เป็นการเชื่อมบุญเป็นการเชื่อมสายบุญ คือถ้าเราทำ ก่อนหรือว่าทำ ก่อนที่จะทอดกฐินเนี่ย ระยะเวลา3เดือน4เดือนก็ตามนะแต่เขียนเจาะจงว่าเป็นบุญกฐิน พอเราทำปั๊บ สายบุญ ที่เป็นบุญพิเศษเรียกว่าบุญกฐินนี่ ก็จะเชื่อม กับกลางกายของเราเชื่อมกับ บุญสมบัติของเรา จนไปถึงวันกฐินวันทอด ไปถึงวันทอดกฐิน